สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ วันนี้นะครับ นี่ต่อหน้าคุณผู้ชมนี่คือ สวนป่าแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอบ้านกรวดของผมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาส่องต้นไม้อย่างเดียวซะแล้วสิเพราะว่าผมมาเจอนี่ครับ เห็ดครับคุณผู้ชมครับ เป็นเห็ดน้ำหมากสีแดงนี่ <laughs> ต่อหน้าผมเจอแล้ว ปีที่แล้วผมมาสวนนี้ครับ ผมมาหาเห็ดผมก็เจอเห็ด ปีนี้ผมมาส่องต้นไม้แล้วก็มาหาเห็ดอีกรอบ คุณผู้ชมลองดูว่าผมจะเจอเห็ดไหมนะครับ ป่านี้นะครับปลูกเอาไว้อยู่ที่ตำบลบึงเจริญนะครับ อยู่บริเวณด้านทิศใต้ครับของวัดสายตรีห้านะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นป่าที่คนรวยนะนะครับ คนรวยในหมู่บ้านใกล้ๆนี้นะครับ ท่านได้มาปลูกเอาไว้นะครับ ปลูกนี่ค่อนข้างที่จะโหเรียกว่าทีเลยแหละนะครับ ระยะความกว้างของ ของการปลูกต้นไม้นะครับ ระยะความห่างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ คูณ สาม เมตรนะครับ ความความถี่นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถี่มากเลยแหละนะครับ ทีนี้นะครับปลูกเอาไว้เท่าไหร่นะครับ ผมไปสัมภาษณ์ชาวบ้านมา ท่านบอกว่าต้นไม้เหล่านี้นะครับ ประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ สิบ กว่าปีอยู่ที่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม ปีนะครับ ก็นี่นี่ครับคุณผู้ชมครับ ผมเห็นอีกแล้วครับ เนี่ยวันนี้ผมสงสัยจะได้กินเห็ดจริงๆนะนี่นี่นี่เอาละครับ ไปดูกับผมผมจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> นี่นะครับ คือการปลูกป่านี่มันได้มันได้ประโยชน์จริงๆนะครับเนี่ยได้ช่วงนี้นะครับ หน้าฝนนี่ได้กินเห็ดแน่นอน เป็นเห็ดน้ำหมากนะเห็ดเนี้ยสีเดียวกันกับน้ำหมากนะครับเขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมาก เดี๋ยวผมจะไปหาว่าจะเจอเห็ดละโงกบ้างไหมเห็ดละโงกมันจะมีสีเหลืองกับสีขาวนะส่วนใหญ่มันจะเกิดกับยางนา ซึ่งป่านี้ก็มียางนาอยู่เยอะเนี่ยถือว่าเป็นสวนป่าที่โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้หลายไร่เลยนะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินดูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะเหนื่อยก็แล้วกัน สายตาผมก็จะจับจ้องไปหาเห็ดด้วยนะครับขณะเดียวกันผมก็จะถ่ายคลิปให้คุณผู้ชม <laughs> ได้ดูด้วยนะครับป่านี้เป็นป่าเห็ดของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านทุกคนมีสิทธิ์นะครับ มีส่วนร่วมเข้ามาหาเห็ดได้ฟรีนะครับฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งชาวบ้านแถบนี้ก็ถือว่าได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ ลักษณะจะเป็นร่องนะครับ ร่องนี้เกิดจากการดูแลอย่างดีนะเพราะว่าเขาปลูกแล้วเขาไม่ได้ปลูกปลูกทิ้งปลูกขว้างนะคุณผู้ชมส่วนนี้ ปลูกแล้วมีการเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ แล้วก็มีการเอารถมาไถมันจึงเกิดลักษณะเช่นนี้ให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันเป็นเนินๆขึ้นมา เนี่ยคือปลูกแล้วดูแลอย่างดีนะครับ ปลูกถวายวัดของจริงนะครับ ปลูกถวายวัดของจริงดูแลดีด้วย มีต้นอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ยางนาครับยางนายางนา ตามมาด้วย นี่พะยูงนะครับพะยูงนี่ ปกติแล้วต้นจะไม่ตรงขนาดนี้นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ชมทำให้มันถี่ ทำให้ต้นไม้มันถี่มันจะ แย่งกันนะครับ แย่งพื้นที่กันมันก็ต้องแย่งแสงใช่ไหมมันก็ชะรูดขึ้นไปนะครับ ข้างบนครับ นู่นนะครับแหมข้างบนนู่นนะครับ มันจึงตรงนะครับ ไม่ใช่แค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับแทบทุกต้นเลย อันนี้ก็พยุงที่ต้นตรงนะครับอันนี้ก็งองอหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วมันจะตรงดีนะครับ อันนี้เป็นยางพารานะครับต้นยางพาราก็มาแทรกด้วยนะนะครับ ยางพาราด้วยอันนี้ก็จะเป็นพะยูงนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นนนทรีป่านะครับ ไปดู ผมจะดูว่าตัวเองจะหาเห็ดได้ถึงแกงกินคนหนึ่งหนึ่งคนนี่จะกินได้ไหม มีต้นคูณด้วยเนี่ย นะครับ มีการนำผ้าเหลืองพระมาผูกด้วยนะครับ อ่าต้นนี้ใหญ่นะครับมาหามาดูหน่อยนี่ เนี่ยสิบสองสิบสามปีนะครับ นี่ครับสองต้นนี้ สวยงามมากนะครับ คุณผู้ชมว่าต้นอะไรครับนี่ เนี่ยนะครับต้นพะยอมครับคุณผู้ชมครับ ต้นพะยอมงามคู่เลยนะครับสูงเด่นขึ้นไปหนุนนะครับ นี่ครับไอ้ที่เป็นปูดปูดปนปนออกมานี่ครับคือร่องรอยการทิ้งกิ่งเขากิ่งเขามันจะใหญ่มากกิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณผู้ชมลองดูนี่ใหญ่กว่านี่เลยนะครับ มันทิ้งกิ่งออกมานะครับเพื่อที่จะอ่า นะครับเมื่อถึงอายุของมันเนาะครับ ส่วนข้างหน้าข้างบนมันก็ชะลูดขึ้นไปนะครับต้นพะยอมนะคุณผู้ชมนะ สวยสดงดงามจริงนะครับ ข้างหน้านี่ครับที่เป็นกอนี่นะครับ เป็นต้นกระบากครับคุณผู้ชมครับต้นกระบากนี่ กระบากนี่ไม้ใหญ่นะ นะครับอยู่ในที่ทำงานของผมนี่ผมโอบไม่รอบเลยนะครับประมาณตั้งสองคนถึงโอบรอบเอาลงมานี่นะครับแล้วเอาไปใช้งานโอ้โหคุณผู้ชมครับเต็มที่เลย ใช้งานให้เกิดประโยชน์เอาไปเรื่อยแล้วก็ใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับต้นกระบาก แต่แนะนำให้ไปใช้ภายในนะครับต้นกระบากนี่นะครับ อ่า อันนี้เป็น อ่า ประดูบ้านนะครับประดูบ้านหรือว่าประดูกิ่งอ่อนนะครับส่วนนู้นก็จะเป็นยางนาเป็นส่วนใหญ่ นะครับยางนามีกระถินด้วยนะครับ ไปดูครับค่อยๆดูไปครับคุณผู้ชมครับป่านี่มันใหญ่นะ โอ้นี่นี่นี่มาหาเห็ดแล้วมีการทิ้งรองเท้าไปด้วย <laughs> นี่คุณผู้ชมผมเจอเลยครับ ของแท้ครับของแท้นี่ครับอีกสองดอกครับนี่ เห็ด อ่านี่สองดอกครับ สุดยอดนะครับดีมากดีมากเจออีกแล้ว <laughs> นี่อุ้ยคุณผู้ชมครับ เห็นป่าแบบนี้แล้วสะออนหลายคุณผู้ชมครับสะออนคักนะ โอ้ต้นนี้นะครับ น่าเสียดายมากกับไม่โตกับเพื่อนเขาน่าสงสารมากต้นยางนาสิบกว่าปีแล้วก็ยังต้นเล็กๆอยู่นะครับสู้เขาไม่ได้นะครับ นี่แหละครับปลูกปลูกทีๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสู้เขาไม่ได้มันก็จะไม่โตไปไหนมาไหน ในขณะที่เพื่อนเขาดูสิครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ อ่า ถ้าห่างกว่านี้นะครับต้นเขาจะโตเร็วกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกครับผมจะบอกเสมอว่าอยู่ที่ว่าต้องการอะไร ต้องการป่าหรือว่าต้องการเนื้อไม้ถ้าต้องการเนื้อไม้ไปขายเอาห่างๆไว้ แต่ถ้าต้องการป่า เมตรคูณเมตรก็ได้ ศอกคูณศอกคืบคูณคืบได้หมดเพราะป่าจริงๆ ที่เราเห็นใน ป่าเขาใหญ่ป่าอะไรนี้นะครับมันก็จะทีกันมากเลยนะครับ บางทีเนี่ยแทบจะ ทุกตารางเซนติเมตรก็จะมีป่าอยู่นะครับ ลักษณะก็เป็นเช่นนั้นธรรมชาติของต้นไม้เขาอยู่ด้วยกันได้ แต่ถามว่ามันจะมีต้นใหญ่ ทุกต้นไหมถ้ามันทีๆอย่างนั้นมันไม่มันไม่ใหญ่ทุกต้นครับ นะ ต้องต้องแลกมานะครับทุกอย่างต้องแลกมานะครับ นี่ดูไปเรื่อยครับอันนี้ก็เป็น พะยูงครับพะยูงนี่ นี่พะยูงต้นใหม่แทรกขึ้นมาด้วยอันนี้น่าจะเป็น เขาไถเนาะ พอไถปุ๊บพะยูงเนี่ยรากของมันนี่ที่มันโผล่ขึ้นมาพ้นดินนะครับมันก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา จากรากนะครับผมเห็นมาหลายที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้ได้นะครับ นี่ สวยงามสวยงามครับ ตาผมก็จะจับจ้องหาเห็ดไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ลองดูสินะครับว่าจะหาเจอหรือเปล่านะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับเป็นฤดูฝนช่วงปลายแล้วตอนวันที่ผมมาถ่ายนี่ เป็นวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคนละวันกับที่ผมเผยแพร่นะ ครับวันที่ยี่สิบตุลาคมวันนี้นะครับเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ ร่องรอยฝนก็ยังคงอยู่นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นเพกานะครับ เพกาหรือว่าต้นลิ้นฟ้านะครับ ฝักของมันนี่เอาไปกินได้นะครับ รสชาติก็จะขมๆ กินกับน้ำพริกกินกับลาบกับอะไรนี่แซ่บนะครับ เวลาเราไปร้านลาบร้านอะไรต่างๆนะครับก็จะเอาเพกา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับฝานบางๆก็มา มาใส่ไว้ใน ในถาดผักของเราให้เราได้รับประทานได้ด้วยนี่คือประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนนทรีป่านะครับ นี่นนทรีป่าหรือต้นอลางนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นต้น ตะเคียนครับคุณผู้ชมครับตะเคียนนะ อันนี้มหาดครับเกิดเองครับ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับอย่าดูถูกเขานะถ้าเขาโตขึ้นมาใหญ่มานี่โอ้โห วันนั้นมีครู ท่านหนึ่งนะ ท่านบอกว่าอยากได้ไม้ไม้มหาดเอาไปทำเครื่องดนตรีโอ้สามารถทำได้นะครับไม้มหาด นะครับ นอกจากเอาไปใช้สร้างบ้านสร้างเรือนนะครับเอาไปทำเครื่องดนตรีก็ได้นะนะครับ แต่เขาบอกว่าไม้มหาดจะเลื่อยยากหน่อยนึงนะครับไม่รู้จริงเท็จประการใด นะครับ เดี๋ยวช่างที่ทำงานเกี่ยวกับการ ตัดไม้เลื่อยไม้ท่านคงจะรู้ดีนะครับ ส่วนนี้จะมีนนทรีป่านี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างบนครับ แทรกสลับกับต้นยางนานะครับ เออป่านี้เริ่มเริ่ม เริ่มมีความหลากหลายขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นป่าเฉพาะแถวที่ปลูกแต่จะมีต้นไม้ชนิดอื่นนะครับเกิดแทรกขึ้นมาอาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับเห็นไหมครับนี่ พวกนี้ก็จะแทรกขึ้นมานะครับ บางต้นนี่มาจากนกนะครับบางต้นมาจากการขยายตัวโดยธรรมชาติของ ของต้นไม้เขาอย่างต้นเพกานี่ นะครับเวลาฝักของมันแตกนะครับมันก็จะปลิวล่องว่องขึ้นมานะครับ ไปตกที่ไหนได้ความชื้นได้พื้นที่ที่เหมาะสมเขาก็จะเกิดขึ้นมานะครับดังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ฝักเขานี่ลอยได้นะครับเพราะว่าก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ เหมือนกับปุยนุ่นเนาะนะครับติดอยู่กับเม็ดของเขาเขาก็ล่องลอยไปได้นะครับ ไกลๆเลยนะครับ นี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็ถือว่างดงามเช่นกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยมีต้นไม้ประเภทเถาวัลย์ด้วยนะครับใหญ่มากเลยใบใบนี่ยังใหญ่นะใหญ่กว่ามือผมอีก <laughs> เอาละครับมาดูกันต่อนะครับโซนนี้นะครับ อู้ต้นนี้ใหญ่นะ เนี่ย ต้นสีป่าต้นนี้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าใหญ่กว่าเพื่อนๆที่ที่เคยเห็นมานะครับ ก็เป็นต้นพะยูงครับ นี่ บิดบิดเบี้ยวๆนะครับพะยูงนี่จะมีดีที่แก่นแก่นผิวเขานี่จะสวยสวยมาก สีของแก่นเขานะ นะครับลักษณะก็ เป็นสีออกแบบ แดงเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แดงแบบ แบบจางๆนะคุณผู้ชมแดงเข้มๆเลยนะ <laughs> อ่ะอู้ต้นนี้ตายครับ นี่เป็นต้นยางพารานะมีร่องรอยการกรีดด้วยนะครับตายไปแล้วยางพารา นะครับ พะยูงพะยูงนะครับ สองต้นสามต้นเรียงกันนี่มีแต่ต้นพะยูงทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เกิดใหม่นะครับรุ่นรุ่นลูกขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกครับเขามีการไถพอไถปุ๊บรากมันโผล่รากมันโผล่ปุ๊บ ก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาได้นะครับถ้าเราไม่ตัดมันอีกนะ เนี่ยน้ำมันไหลไปนะครับจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเป็นธรรมดาของน้ำอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ถือว่าผมเกิดในที่ที่เหมาะสมกับผม <laughs> ผมนี่ชอบต้นไม้เลยแถวบ้านผมนี่เยอะเยอะคุณผู้ชมนะครับผมไปส่องต้นไม้ที่ต่างๆนี่นะครับโอ้โหยิ่งเห็นยิ่งยิ่งมีความสุขนะครับยิ่งอยากจะไปส่องต้นไม้คุณผู้ชมได้ดูเยอะๆนะครับแต่ละที่บางทีก็ต้องไปที่เก่านะครับเพราะว่าที่เก่าก็ยังมีมนต์เสน่ห์อยู่ อย่างวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็มาที่เก่านะนะครับ คลิปก่อนนี่ผมบอกว่าคนรวยปลูกต้นไม้ถวายวัดนี่คุณผู้ชมคลิปเก่านะ ลองลองไปดูก็ได้ครับคุณผู้ชมครับเทียบกับ คลิปปัจจุบันนี้ว่ามันมีความแตกต่างมากน้อยเพียงไหน นะครับแต่สำหรับถ้าผมมองด้วยสายตานะครับ ป่าพื้นนี้เริ่มเริ่มที่จะนิ่งแล้วนะครับเริ่มที่จะนิ่ง ความเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่วูบวาบนะครับเพราะว่ามันอายุเริ่มเยอะ นะครับแล้วระยะมันค่อนข้างที่จะถี่กันมันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นมานะครับ อ่ะผมมาเจอ อ่าน้องกิ้งกือนะครับเนี่ย กิ้งกือก็ได้มาอาศัยอยู่ในสวนป่าแห่งนี้ด้วยนะนะครับธรรมชาติเขาเขาไม่มีพิษมีภัยอะไรกับคนเท่าไหร่หรอกถ้าคนไม่ไปกวนเขา นะครับถ้าไปเจอคนเขาก็จะม้วนตัวนะครับ ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าขออภัยนะครับที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่อีกหน่อยเขาก็จะคลายตัวแล้วเขาก็จะเดินไป นะครับกิ้งกือนะครับแต่ถ้าเป็นพวกตะขาบเนี่ยออกจะน่ากลัวหน่อยถ้าพวกตะขาบพวกงูต่างๆก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับ แต่ว่าข้อดีของเวลาที่ผมมาส่องต้นไม้เนี่ยก็คือผมจะเดินค่อยๆเดินไปช้าๆนะครับ ผมจะไม่จะไม่เดินเร็วนะครับฉะนั้นเวลามีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยผมจะสังเกตได้ นะครับแต่ว่าบางทีสายตาคนมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีไป ทุกอย่างนะครับบางทีผมก็ไปมองต้นไม้ตรงนี้แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนาะอาจจะมี สัตว์มีพิษต่างๆนะครับข้างๆผมก็ฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวลาผมมาผมต้อง ยากันยุงนี่ผมต้องต้องพกมาด้วยนะครับมามาเตรียมมาพร้อมด้วยเพราะว่า ยุงค่อนข้างเยอะนะครับมันไม่เสี่ยงถ้าเราจะต้องไป เจ็บป่วยจากโรคไข้เลือดออกอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะต้นนี้เป็นต้นข่อยครับคุณผู้ชม นี่ ต้นข่อยนี่เห็นแบบนี้นะครับ ผมไปเห็นต้นใหญ่ๆเนาะ อู้ใหญ่จริงๆนะครับ ต้นเป็นต้นไม้ยืนต้นแบบใหญ่จริงๆนะครับต้นข่อย ตอนแรกผมก็คิดว่าตอนเป็นเด็กเนาะคิดว่าต้นข่อยนี่มันน่าจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ไม่โตนะดูจากต้นของมัน ครับขึ้นมาแล้วก็ต้นเอียงๆต้นมีกิ่งก้านเยอะๆแต่ที่ไหนได้ผมคิดผิดครับ ไปเจออยู่ในวัดวัดหนึ่ง ต้นยางใหญ่เลย <laughs> ก็อ่ะโอเคครับยอมรับว่าตัวเองคิดผิดก็เรียนรู้สิ่งที่แปลกใหม่นะครับเพิ่มเข้ามาได้นะครับ เนี่ยนี่คุณผู้ชมครับร่องรอยของการขังของน้ำเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก นี่ น้ำก็ยังขังอยู่การขังของน้ำนี่มีผลดีต่อต้นไม้นะครับเขาจะได้ เจริญเติบโตโดยเฉพาะไม้ยางนาที่ชอบน้ำเนี่ยต้นนี้ใหญ่ครับ พยุงครับนี่ สวยสดงดงามนะครับ ไม้ชนิดอื่นอย่างที่ผมบอกครับเริ่มเกิดขึ้นมาเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นสะเดาอันนี้ก็จะเป็นนนทรีป่ารุ่นลูกๆขึ้นมาแทรกเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นป่าค่อนข้างที่จะ หนานะครับหนาผมจะเดินไปทางที่โปร่งๆหน่อยนะครับอันนี้เป็น มะค่าโมงเออมะมะค่าโมงครับถูกต้องแล้วครับ มีแหล่งน้ำด้วยนะครับสัตว์ก็สามารถที่จะมากินได้นะครับ นกกาต่างๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนที่ข้าวกำลังจะออกรวงนะครับไปที่ไหนก็จะพบเจอข้าวเขียวๆนะครับ ช่วงนี้ข้าวต่างๆนี่จะใบใบของข้าวนี่จะไม่ อ่าไม่ไม่ไม่โก่งลงมาแล้วนะครับสังเกตดูใบมันจะตั้งหมดแล้ว ทำไมข้าวถึงใบตั้งในช่วงนี้ครับก็เรียกว่าใบ อ่าใบวีนะครับใบวีมันก็จะเรียวขึ้นไปตั้งตรงขึ้นไป นะครับเพราะว่ามันจะออก ให้ผลผลิตแล้วมันจะให้เป็นเม็ดข้าวแล้วนะครับ ข้าวที่ผมไปเห็นที่ต่างๆก็ถือว่ามีความสวยสดงดงามนะครับแต่บางที่เนาะนะครับเห็นพี่น้องบางจังหวัดที่โพสต์ลงในในสื่อ เฟซบุ๊ก นะครับก็ น่าสงสารอยู่ก็คือข้าวเขานี่มันจะไม่ค่อยงาม นะครับฝนตก เขาเรียกว่าฝนมามาช้าไปนะครับฝนมาลาเกินไปนะครับ มาหลาก็คือมาช้าเกินไป ก็ทำให้ข้าวของเขานะครับตายก็มีนะครับในขณะที่หลายพื้นที่นะครับ ฝนตกมากจนทำให้ เกิดน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะ เชียงรายนะครับหนองคายอะไรเนี่ยนะครับที่ที่ออกข่าว ก็จะเจอน้ำท่วม นะครับในขณะที่แถวบ้านผมนะครับบางอำเภอนะไม่ใช่ทุกที่เนาะ ก็เจอภัยแล้งนะครับ <laughs> เอานี่ต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับตายอุ้ยน่าเสียดายยางนา นะครับ แต่ว่าตายแล้วจากต้นนี้ไปต้นนี้นะครับประมาณสัก สามไม่ใช่สามสิ สักสี่ห้าเมตรเลยนะนะครับ ไกลอยู่นะนี่ต้นนี้ไปนะครับก็จะได้ระยะที่เหมาะสมนะครับในการเจริญเติบโต ต้นไหนตายก็ถือว่าเป็นปุ๋ยให้เพื่อนๆไปนะครับส่วนต้นไหนที่ยังอยู่ก็ สู้ต่อไปแข็งแรงนะครับให้เติบโตได้อย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ นี่โอ้มีการมากรีดยางด้วยนะคุณผู้ชมมีต้นยางพาราด้วยนะครับแต่เหมือนว่า น้ำยางจะ ดูซิจะมีไหม น้ำยางจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเปิดหน้านะครับแล้วก็ทิ้งร้างไปนานมากนะครับร่องรอยน่าจะเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเก็บเอา นะครับอ่า นี่ครับ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอีกแล้วคุณผู้ชมนะ <laughs> นะครับ ผมมาถ่ายต้นไม้นี่อุป อุปสรรคนะครับอุปสรรคก็คือเรื่องของฝนฟ้าฝนฟ้านี่แหละนะครับที่ทำให้ผม ไม่สามารถที่จะเดิน เดินทางไปถ่ายได้ในทุกๆวันนะครับจากนั้นต้องมีการสต็อกไว้นะครับ นี่ สิ่งหนึ่งที่นะครับอยากแนะนำนะครับถ้าท่านใดที่ จะเอามาเอาดีทางป่าจริงๆเนาะครับแนะนำก็คือเรื่องของ การหาพืชมาปลูกระหว่างกลางครับ หาดอกกระเจียวมาครับคุณผู้ชมครับ ดอกกระเจียวหรือว่าดอกดิน มาปลูกนะครับ ถึงเวลามันก็จะออกดอกเราก็สามารถเก็บดอกมันนะไปรับประทานถ้ามีเหลือเยอะเราก็สามารถเอาไปแบ่งปันพี่น้องหรือเอาไปขายได้นะครับ มันชอบอยู่ในร่มนะครับพวกนั้นนะครับ ใครบอกว่าในต้นใต้ต้นไม้มันปลูกอะไรไม่ได้นะครับเอาพวกนั้นมาปลูกนะครับดอกกระเจียวหรือดอกดินนะครับ แนะนำเลย โอ้ ดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นต้นปาล์มนะคุณผู้ชมนะต้นปาล์มนะครับ ก็มีลูกอยู่แต่ลูกมันไม่น้อยเออไม่มันไม่ใหญ่นะครับลูกมันนิดๆนะครับฝั่งนู้นก็มี มีอยู่สองสามต้นนะครับ ดีไหมครับคุณผู้ชมครับสวนนี้ดีเนาะผมว่าดีนะครับ คนรวยปลูกป่าถวายวัดนะครับ ถวายวัดก็คือในนามของวัดเพราะเป็นพื้นที่ของวัดแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่มาหาเห็ดนะครับในช่วงเวลานี้นะหนึ่งคนมาหาเห็ดสองนะครับคนชาวบ้านได้อากาศบริสุทธิ์นะครับใครอยากกินมดแดงนะครับก็ นะครับ ที่จริงไม่ควรมาแย่หรอกเพราะว่ามันอยู่ในเขตวัด <laughs> เดี๋ยวจะบาปเอานะครับเอาละครับเห็นภาพที่สวยงามแบบนี้นะครับผมคิดถึงคุณผู้ชมและเคยมาถ่ายนะครับให้กับคุณผู้ชมได้เห็นนะครับ แดดเริ่มส่องมาแล้วผมเริ่มผมเริ่มดีใจแล้วนะครับ <laughs> ดีใจแล้วว่าจะไม่จะไม่มีฝนมารบกวนเวลาถ่ายของผมนะครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้นะครับประมาณสักสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาทีนะครับ ขอมอบความสุขความสวยงามนะครับผ่านสื่อนี้ไปยังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าท่านชอบท่านถูกใจนะครับกด ชื่นชอบกดไลค์ผมสักไลค์หนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เรื่องดี Channel นะครับคลิปนี้จะเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ